สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดชัยภูมิ วันนี้จะพาเดินทางไปที่อำเภอสีคิ้วบ้านหนองขอนนะฮะ วันนี้เรา ไปส่งเชื้อเห็ดฟางกันนะ ชุดนี้ก็จะเอาไปทดสอบกับทลายปาล์มนะครับ กับฟาร์มของ เจ๊หมวยแห่งหนองขอนอำเภอสีคิ้วครับ เชื้อก็จะอยู่ด้านหลังนะ เชื้ออยู่ด้านหลังนะครับ รอบนี้ก็ไป 66 ก้อน เพราะว่าเราว่างแค่นี้ เส้นทางก็ออกจาก ฟาร์มของเรานะครับ ออกจากอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิมุ่งหน้าเข้าทางอำเภอสีคิ้ว เดี๋ยวจะ พาไปที่ฟาร์มเจ๊หมวยนะ วันนี้ เห็นแจ้งมาว่ากำลัง อบไอน้ำนะครับลงเห็ดอยู่ เดี๋ยวพาไปชมกันว่า กระบวนการของทางฟาร์มเจ๊หมวยเนี่ย เขาทำเห็ดฟางกันแบบไหน
7
เราจะมุ่งหน้าไปทางคลองไผ่นะ ถ่ายไว้ก่อนค่อยไปตัด
มันสามารถหยุดตรงนี้ได้ด้วยนะ
ใช่ไหม หยุดไว้ชั่วคราว
หยุดแบบเป็นหลายๆตอนแล้ว
ดีเนาะมันไม่ต้องวางเหมือนแต่ก่อนเนาะ
มันไม่ต้องกดปิด
<coughs> มันนี่แหละ iPhone มีอะไรอัปเดตตลอด <coughs> มาจากสวนเห็ดแน่เลย ขณะนี้ก็เดินทางเข้ามา ในส่วนของ ฟาร์มของเจ๊หมวยนะครับ อยู่ที่บ้านหนองขอนนะ เส้นทางไปสนามร่มบินครับ ผมเลี้ยวออกมาจาก ถนนเส้นหลักซึ่งเป็นถนนคลองไผ่นะไปบ้านคลองไผ่นะครับ มันจะมีที่แวะอยู่ ทางก็ <coughs> จะเหมือนทางไปไร่ไปนาหน่อยนึงนะ เพราะว่าสวนของเจ๊หมวยนี่จะอยู่โซนติดกับภูเขาแถวนี้นะครับ แถวสนามร่มบิน ด้านบนก็จะเป็น สนามร่มบินนะครับ สนามร่มบิน เขาก็จะมีการบินพารามอเตอร์กัน มีกิจกรรมเขาจะพากันมาบินนะครับ <coughs> เดี๋ยวส่วนเห็ดเจ๊หมวยก็จะอยู่โซนนี้ครับด้านล่างแถวๆใกล้ๆภูเขาสักหน่อยนึง มีโรงเห็ดทั้งหมด20กว่าโรงเล้าเลยนะครับแต่ก่อน จะใช้เปลือกมันในการเพาะแต่ทุกวันนี้เป็นทลายปาล์มนะเดี๋ยวเรา เข้าไปพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมกันเลยถนนก็ ใครที่จะมาหานะครับมาหาเจ๊หมวยมาดูงานนะ ก็เข้ามาเจอถนนแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะไม่ได้หลงทางนะครับแต่ว่า มีข้อหนึ่งก็คือเมื่อเข้ามาแล้วต้องออกทางเดิมนะ มันจะไม่สามารถไปต่อได้เพราะด้านหน้าจะเป็นภูเขา นะครับ ทางก็จะประมาณนี้นะ แต่ก่อนก็เรียบดีครับแต่น้ำเซาะก็ หินอะไรก็ค่อยๆหายออกไป หมดลาดยางเขาเอามาใส่ไว้ให้ก็หายไปก็เหลือ สภาพเป็นดินภูเขาแบบนี้ถ้าเป็นช่วงฤดูฝนก็แนะนำว่า ควรหลีกเลี่ยงนะครับไม่ควรเข้ามาเพราะว่าอาจจะลื่นลงข้างทางได้เนาะ เดี๋ยวเราก็ถึงครับส่วนของ เจ๊หมวยอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ วันนี้เรามาส่งเชื้อนะเชื้อยังเดินไม่เต็มครับก็จะหว่านในวันที่11นะ11-12 ตุลาคม เป็นเชื้อเพชรพญาแลของเรานะครับมาใช้กับทลายปาล์ม เดี๋ยวมาติดตามกันดูซิว่าผลงานจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าอยู่ที่ฟาร์มเจ๊หมวยเนี่ยใช้เชื้อหลายตัวมากนะครับทำให้เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างที่เป็นข้อดีข้อด้อยแล้วก็ ข้อที่เราต้องไปปรับปรุงเชื้อมานะแล้วเราก็นำกลับมาทดลองนะครับมาให้เจ๊หมวยลองแล้วก็ให้เจ๊หมวย complain ดูว่า ตรงไหนดีหรือตรงไหนยังไม่ดีนะครับเพื่อที่จะได้ปรับปรุงเชื้อให้มัน สอดคล้องแล้วก็ตอบรับกับ เกษตรกรผู้เพาะเห็ดนะครับโอ้โหตรงนี้ก็ เดี๋ยวลุยน้ำหน่อยนึงนะครับนี่ก็จะเป็นสวนเห็ดเจ๊หมวยนะครับ <coughs> ขวามือป่าข้าวโพดซ้ายมือ ทุ่งมันสำปะหลังนี่โซนกอไผ่เข้าไปนี่เป็นเล้าเห็ดทั้งหมดเลยครับ <coughs> มีการสร้างเพิ่มเรื่อยๆนะเล้าเก่าก็ซ่อมนะครับเล้าใหม่ก็ผุดนะ วันนี้รู้สึกว่า นึ่งนะครับนึ่งทลายปาล์มอยู่เข้าปาล์มแล้วก็มีการนึ่งการอบไอน้ำอยู่นะครับ นี่ก็เป็นโซนเล้าเห็ดนะนี่ก็จะเป็นกองทลายปาล์มนะครับที่ใช้ในการเพาะเห็ดทั้งหมด <coughs> เดี๋ยวพามาชมนะครับลาส้มกำลังกินกองอย่างสวยงามเลย นั่นไงครับ กำลัง นึ่งโรงเรือนนะครับเรานู้นนะ สุมไฟอยู่นะครับ นั่นคือ ไอเดเนียลนะครับไอเดเนียลผู้สุมไฟให้เจ๊หมวย แฟนเจ๊หมวยนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับตอนนี้กำลังนึ่งโรงเรือน ถึงแล้วนะครับหาที่จอดรถที่ประจำนะมาบ่อยมากนะฮะ <laughs> มาจนเหมือนเป็นญาติพี่น้องกันไปแล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวเราลงไปดูเล้าเห็ดด้วยกัน นี่ก็เป็นเชื้อเห็ดฟางที่เราเอามานะ เดี๋ยวเรามาเอาเชื้อเห็ดฟางลง ไปด้วยกันเลย ทั้งหมด 66 ก้อนนะครับ ยังเดินไม่เต็มนะครับ อันนี้เป็นเชื้อเห็ดเพชรพญาแลของเรานะ ที่จะ เอามาใช้ทดสอบกับการเพาะนะครับ ช่วงกลางเดือน ไปกันเลย แม่ไปใส่น้องละคำแพง <laughs>
หัวก็ได้อาบน้ำนี่
โอ้อาบน้ำแล้ว
อาบน้ำเศร้านี่
เป็นยังไปเฮ็ดยังมะ
อบกากอบทลายปาล์ม
นี่เจ้าของฟาร์ม ออกดีบ่ดีเบิ่งหุ่นรถ
ครับ
ที่สุดแล้ว พญานายสุมเตาทวน
ไหนใส่ไปไหนของกระหมา
เอ้าเตี๋ยแล้วผู้ใดสุมเตาไว้ให้ กำลังนึ่งลงเรือนนะครับเดี๋ยวไปดูกัน
เบื้องหลังคาพ่อใหญ่นายเราเฮ็ดเสียนนัว
เฮ็ดจังได
ว้ายหูจูงปวงซ้ำหัวกับสองหูปิดบ่ได้เด้น่ะเขาโอไปจังซั่นเด้น่ะหาอยู่เด้
อันนี้โอบ่ฮอด60เตี่ย
บ่ฮอดแล้วหูสองหูซ้ำกระติกน้ำซ้ำหัวนี่
อบได้เท่าใดก็เอาแม่นบ่
เดี๋ยวเที่ยวไปเจ้าก็สิเห็นด้วยนั่น
อยู่เทิงๆ
บ่
แล้วอันตอนขึ้นไปป่าบ่เห็นติ
ตอนขึ้นไปป่าจังเห็นบัดนี้มันเล่ามันฮ้อนเรามันไปใส่ได้นั่นน่ะเจ้านั่นน่ะ
แล้วไปที่นี่
นั่นน่ะ
จุดไฟแล้ว
นั่นน่ะถึงนั่นน่ะจุดไฟฮ้อนแล้วมันสิไปเฮ็ดหยังได้เจ้าว่านั่นล่ะ
เทิงไม้พุ่นน่ะ
แม่น
ตาย
หูหนึ่งพุ่นหูสองยังไงพุ่น หูสองเดี๋ยวนี่ก็เห็นน่ะ
หนึ่งแบบใดหนึ่งพอแล้วๆเด้
ปลามันหน้าคลองน้ำกันเลย
โอ้ก็เลยบ่อันนั้น
บ่ซีเรียสมันได้เท่าไหร่ก็เอาบ่ได้
ปาล์มกับหน้านะครับ
ปาล์ม จ่ายเท่าไหร่ก็ค่าเสียเจ้า
ปาล์มกับหน้านั่นบ่
แม่น
เชื่อดีบ่ดีลำมันนั่น สุดกับหน้าเนี่ย <laughs> ป๊าดกองปาล์ม55 องศา เรารั่ว เราหัว55 องศาเจ๊มวยป่าไม่หมดว่าซั่น เบิ่งเตาเป็นตาอุ่นใจว่าสิฮอด70พู้นองศา
ได้แล้วฝันมันบ่ สองเล่านั่นบ่ฮัว
ขึ้นไปป่ายังไดยังว่าหูบักใหญ่สองหูป๊าดเบิ่งอันลาสมขึ้น
มึงเห็นเปียงรู้หุ่นกันเอาขึ้นเล่ามันบ่เกิด เอาเทไว้มันเกิด
พู้นน่ะ
ขายแม่มันปล่อยมัน
กากมันน่ะ
เห็นดอก
ดอกเห็ดฟาง อันนี้ลาส้ม อันนี้หัวก็คุ้มติเนี่ย
อันไหนคะ
อันปาล์มนะ
คุมเมื่อวาน
ปาล์มคุ้มเมื่อวาน
มาน้ำเมื่อวานคุมเมื่อวาน
อันนี้มาแล้วเตรียมขึ้นติเนี่ย
อันนี้ไม่มา อันนี้ยังไม่ได้ใช้
อ๋อ
มันแห้ง
ยังไม่ได้นั้น
ซ้ายก็ค่อยมาน้ำ
เรียกว่ามาจนล้าขึ้นปานใดอัน
ยังเลย มาตั้งเขาลงไว้
มากองให้เกิดล้าสมก่อน
ผ้าเขาสิคุมเลยว่าอุ้ย ล้างมันออกไว
มันเละ
แต่ทลายใหม่กิ๊กเลยมากับเขานะ
ตันละ830
เหลืองอลามเลยแหละ แต่ว่า
850แล้ว ทลายดีเนาะนิ่ม หดน้ำไปนี่คือสิอ่อนต้วยเลยเนาะ
เออ ขนาดพี่นายว่าสิบ่มาหลายมื้อเนี่ย ปกติอาทิตย์หนึงเราอาจสิมา4หรือ5มื้อเราก็สิขึ้นแล้วตัวท็อปเจ้านะ
เดินงาม
แต่ว่าต้องเบิ่งเที่ยอีกคือเจ้าเนี่ยว่า
เบิ่งเชื้อก่อนให้มันเดินดีๆก่อน
ไปจั่งใด
ห่วงแต่อากาศหนาวเย็นนี่แหละ อุปสรรค ต่อการบ่มเชื้อ ป่าข้าวโพด อันนี้มันเป็นลมหนาวเลยเด้เนี่ยลมตะเวนตกเลยเด้เนี่ย
ใช่ นี่แหละวันนี้เดี๋ยวอวยคักแล้วหนูอ่ะ
ลมอวยแล้ว ลาส้มนี้นะครับทลายปาล์มเมื่อเอามานะ ทลายปาล์มเมื่อเอามาต้องเอาให้เกิดลาส้มก่อนนะครับลาส้มก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือมากองเลยให้เกิดลาส้มตัวนี้ก่อนก่อนที่ไปหมักไปทำอะไรก็ตาม ถ้ายังไม่ได้ใช้ต้องเอาไว้แบบนี้เลยนะถ้าจะใช้นะถ้าจะใช้หลังที่เกิดลาส้มในกองเยอะแล้วก็ทำการรดน้ำแล้วก็คุมกองแบบนั้นนะครับ คุมกองไว้ให้ทลายปาล์มเนี่ยมันนิ่มนะให้พวกนี้มันนิ่ม พอทลายปาล์มนิ่มนะเขาจะเรียกว่าทลายปาล์มมันสุกนะครับ พอนิ่มแล้วก็ เอาไปขึ้นเพาะเห็ดได้นะแต่ถ้าใครกระบวนการหมักตรงเนี้ยใครจะลดเป็นน้ำ EM กากน้ำตาลปูนขาวหรือปูนเปลือกหอยผสมไป ก็ได้นะ ถ้าใครชอบแบบ ส่วนผสมในการหมักนะครับ EM กากน้ำตาลปูนขาว ก็คุมไว้แบบนี้ประมาณ10วันนะครับ5วัน7วันก็กลับทีนึงหรือไม่กลับก็ได้ ถ้าไม่ตั้งกองสูงก็ สามารถ เปิดแล้วก็ใช้ได้จับทลายปาล์มมันจะนิ่มจะสุกดี ก็สามารถขึ้นชั้นได้นะครับ การเทินทลายปาล์มก็ ความหนาความบางก็ แล้วแต่ สภาพอากาศนะ อยู่ที่นี่จะเป็นโรงผ้า UV ทั้งหมดเลยครับ ผ้ายางใส UV ทั้งหมด แต่ก่อนเป็นผ้ายางสีฟ้าแบบนี้ครับแต่ทีเนี้ย ปัญหาคือมันผุขาดไวนะครับมันเสื่อมสภาพไวมันโดนแดดโดนลมโดนอะไรมันขาดไวครับตัวเนี้ย ก็เลยเปลี่ยนเป็นผ้า UV แบบนี้หมดเลยนะครับ นี่นะ วันนี้ก็เอาเชื้อมาให้เจ๊หมวยทดลองนะครับ ผ้ายาง UV แบบนี้ ใช้มาปีกว่าแล้วไม่มีปัญหาไม่เป็นอะไร นี่ก็เป็นทลายปาล์มที่เข้านะครับ ที่เข้าแล้ว น่าจะ หว่านเชื้อเร็วๆนี้นะครับ นี่การดับทลายปาล์ม ขออนุญาตมุด <coughs> นี่นะครับ ตัวนี้หว่านเชื้อ น่าจะหว่านเชื้อแล้วนะครับ อันนี้ ตัดใยเหรอ อ๋อ อันนี้ทลายปาล์มตัดใยไปแล้ว อันนี้เปิดระบายอากาศนะครับ นี่ตัดใยไปแล้ว อันนี้ก็คือให้อากาศ สภาพโรงเห็ดนะ สภาพโรงเห็ดนะครับ ก็ ตอนนี้ทลายนิ่มดีนะครับ ทลายนิ่มดี ก็ดูจากสภาพก็อีกไม่นาน อีกสักประมาณวันสองวันน่าจะเห็นดอกเห็ด น่าจะเห็นเม็ดเห็ดเกิดขึ้นมาบ้างแล้วครับ ก็ค่อยมาติดตาม โรงนี้เป็น เชื้อเห็ดฟางนะ ตามที่สอบถามเป็นของบัวหลวงนะครับ ของเพชรพญาแลเพิ่งมาวันนี้ครับ จะใช้เพาะในวันที่ 12 ตุลาคมนะ ยังไม่ถึงรอบนะครับ อย่างที่บอกครับว่า ฟาร์มของเจ๊หมวยใช้เชื้อหลายตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เจ้าพระยากุณฑีเพชรพญาแลเชื้อเห็ดฟางบัวหลวง หรือของอินทรีย์หรือของป่าตัน ก็ตามหลายๆยี่ห้อนะครับ ก็ใช้ทดสอบว่า อันไหนที่จะเหมาะกับ แต่ละฤดูกาลของทางฟาร์มนะ แล้วก็ใช้แบบไหนจะออกดีนะครับ ดับทลายแบบไหนจะเหมาะดีนะ ยังไงเห็ดจะออกมาสวยนะ ผมก็มาดูจากตรงนี้แหละครับว่า เชื้อเจ้าไหนที่ ตอบโจทย์นะครับ ตอบโจทย์กับการทำเห็ดแต่ละที่แต่ละ พื้นที่เนี่ยต่างกันนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ ความหนาของทลายปาล์มนะครับ ตัวนี้เป็นทลายโปะนะครับ ทลายโปะคือกลับหน้าแล้วก็เอาอันใหม่มาโปะ ตัวนี้ก็จะเป็น เห็ดผักชีนะครับ ยังไม่เป็นเห็ดฟาง เดี๋ยวจะสงสัยว่าทำไม หว่านเชื้อเห็ดฟางออกเป็นเห็ดผักชี ออกเป็นเห็ดโคนน้อยนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นทลายเก่าแล้วโปะนะครับ โปะทลายใหม่ลงไป เพื่อเอาดอกนะ เดี๋ยวเราก็ ค่อยมาชมกันนะครับว่า จะออกมาแบบไหนนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดต เดี๋ยวจะโทรมาถามเจ๊หมวยบ่อยๆนะครับ ว่าเป็นแบบไหนบ้างนะ อันนี้ก็เปิดให้อากาศตอนกลางวัน เนี่ยประตูหน้าหลังเปิดเลย กากมันเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องอับอากาศ ไม่ต้องเสียดายอากาศนะ ปล่อยอากาศผ่านได้เลย นะ ปล่อยอากาศผ่านได้เลยแบบเนี้ย เขาเรียกว่าไม่ต้องหวงอากาศนะ เดินเข้ามาอาจจะรู้สึกเย็นอาจจะรู้สึกอะไรก็ไม่ต้องไปกังวล เพราะว่ามันมีแสงแดดอยู่ เดี๋ยวความร้อนอุณหภูมิเขาจะขึ้นนะครับ ตามอุณหภูมิข้างนอกผ้ายางผ้าอะไรเขาจะซับเข้ามา ในนี้ก็เป็นผ้ายางสีฟ้านะครับ ช่วยพรางแดดให้กับชั้นเพาะบ้างเล็กน้อย มีแสงส่องถึงบ้าน นิดหน่อยนะครับ ก็เป็นสภาวะที่ โรงเรือนเห็ดฟางเขาชอบนะครับ อากาศแบบนี้ จริงๆแล้วเขาไม่ได้ชอบแบบร้อนอบอ้าวจนไม่มีอากาศหายใจนะ เขาต้องการอบอ้าวแต่อากาศหายใจเหมือนข้างนอกปกติครับ ถ้าใครเข้าไปแล้วมีเหงื่อไหลตามแขนเยอะๆนะแสดงว่าร้อนเกินไปนะครับ เขาจะไม่ค่อยชอบต้องระบายอากาศให้ไวนะ โอเคนะครับสำหรับ คลิปวันนี้ก็คงพามาชมประมาณนี้นะครับ ยังไม่มีอะไรมากเดี๋ยวรอมาติดตามผลอีกครั้งหนึ่ง นะจะกลับมาถ่าย คลิปให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ ฟาร์มที่นี่นะ ก็จริงๆแล้วก็มาหลายปีแล้วแหละนะครับ มาหลายปีตั้งแต่ที่นี่ใช้เปลือกมันในการเพาะนะครับ จนปรับเปลี่ยนมาเป็นทลายปาล์มนะ ก็ตามที่สอบถามก็ ผลผลิตดีนะครับ ผลผลิตดีแล้วก็ คุ้มค่าที่จะลงทุนนะ ถ้าเป็นเปลือกมันแต่ก่อนก็ ลุ่มๆดอนๆหน่อยเพราะว่าเปลือกมันมันคุมคุณภาพยากนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็คง ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกับฟาร์มเห็ดหนองขอน อำเภอสีคิ้วจังหวัด นครราชสีมานะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ